หนิง ปณิตา เปิดแบบไม่มีกั๊ก เผยเลขธูปบวงสรวงพญานาค สาม ตัวชัดๆ เน้นๆ ถือวันดีเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองอีกครั้ง สำหรับนักแสดงสาวหนิง ปณิตา ที่ล่าสุดได้จัดของไหว้และทำพิธี บวงสรวงพญานาค ณ วัดปากคลอง สิบเอ็ด จังหวัดปทุมธานี โดยหนิง ปณิตายังได้ถือโอกาสนำเลขจากธูปที่เผยให้เห็นกันชัดๆ สาม ตัวเต็ม มาฝากคอหวยอีกด้วย ซึ่งเลขที่ปรากฏนั้นคือ เลข หกศูนย์สี่ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า หกศูนย์สี่ โชคดีมีชัย อนุโมทนานะคะ งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ ทั้งยังไม่พลาดที่จะขอจดเลขดังกล่าวเก็บไว้ เสี่ยงโชคในงวดต่อไปอีกด้วย